สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับผมเนาะพอดีช่างคมมาบ้านครับผม ก็เลยจะมาถ่ายช่างคมให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเลขช่างคมครับเข้ามาแล้ว สาม งวดติดต่อกันนะครับ ศูนย์หกเก้าสี่ ครับผมเข้าตรงๆทั้งบนทั้งล่างครับ งวดต่อมาครับผม หกสอง ครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับผมงวดที่แล้วครับให้ เก้าห้า เลขออก ห้าเก้า นะครับของช่างคมครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะวันนี้วันที่ สิบห้า แล้วครับผมพรุ่งนี้ สิบหก นะครับ พอดีช่างคมมาเขียนให้ครับผมเนาะถึงบ้านนะครับ นี่ครับ พอช่างคมครับผม บอลี่ล่อครับผมเนาะนี่ครับผม ช่างคม เอาช่างคมครับผมอธิบายหนะครับผม
วิ่ง วิ่งรูด วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง
วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง
ครับผมเลขติดกับห้าหกเจ็ดจับคู่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับผม
สี่หนึ่งเจ็ดสามตัว
สี่หนึ่งเจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
ครับตัวลอก
ตัวร่อง
เลขฝัน
เลขฝัน
ครับผมมองที่ไปถ่ายคลิปนะ
อ๋อ
ผมฝันว่าเฮียนย้ายเป็นบุญ
ครับผม
บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งสี่
เลขที่หนึ่งสี่
ครับแต่ว่าหมู่เจ็ดผมเลยเอาไอ้หมู่เจ็ดใจเป็นหลักร้อย
ครับผม
ครับก็เลยเป็นเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
ครับไอ้มีรถแห่อยู่หน้าบ้านเพิ่นนะคนฟ้อนเต็มหน้าบ้านย่ายอยู่
อ๋อ ครับผมช่างคม
สำหรับเลขฝันนะ
เลขฝัน
ครับผมไอ้กูผมมากับมีศูนย์ห้าศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดครับผม
ศูนย์ห้าศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดมักสามคู่
ครับผม
เด่นก็คือว่าเด่นตัวใดช่างคมสามคู่นี่
เด็ดสุดๆก็คือนี่แหละครับมันเพราะว่ามันตรงกับเลขฝัน
เด่น หนึ่ง อ๋อ
นี่แหละครับ
อันนี้เลขฝันเนาะ
ครับอันนี้
อันนี้เลขคำนวณก็ตรงกัน
คำนวณ ครับผม
อันนี้สี่หนึ่งเจ็ดอันนี้เจ็ดหนึ่งสี่ครับผม
ครับเพราะว่าอันนี้ผมก็ให้ไปแต่ตองวดแล้ว
นี่ครับผม อ๋อ
สี่หนึ่งเจ็ดเลขสามตัว
ครับผมพอสั่งครับ
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ด
ครับผม
เพราะว่าผมลงคลิปไปมีแต่เลขสองตัวเด้
ครับเพราะว่าผู้ใดที่ไปเอามือแรกที่บ่ได้เลขสามตัว
แม่นครับผมครับ
ผมก็บอกเลย
นี่ครับ
มันอยู่คนละสูตร
ครับผม
อันนี้ผมก็ลงไปแล้วแต่ตองวดวันที่สองบ่ที่สองที่สามผมลงไปแล้วชุดสามตัว
ครับผมช่างคม เอาช่างคมถามแนงวันนี้ลอตเตอรี่ซื้อตัวเดียวกันนี่ลอตเตอรี่ซื้อตัวใด
ผมซื้อหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดครับผม
หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
ครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่บ่มีบ่ได้
ลอตเตอรี่ หนึ่งสี่บ่ได้
ครับผมผมได้แต่หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
อ๋อ ในหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
นี่ครับผมเนาะของพ่อช่างคมครับ
ครับผม บัดนี้
วิ่ง
ตัวนี้คือผมมาเน้นไหม
เน้นไหม
ครับผมที่จริงผมจะเน้นสองคู่นี่
เน้นศูนย์หกศูนย์ห้าที่แรก
ครับผม บัด
วันนี้เน้นไหม
ตัวนี้ผมมาเน้นไหมบางผมฝันนี่แหละ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันอยู่ในสุด
อ๋อครับผม
ครับ
นี่ครับช่างคมครั้งแรกเน้นศูนย์ห้าศูนย์หกครับผมเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายครับผมเน้นที่หนึ่งเจ็ดใช่ไหมช่างคม
ครับผม ครับผม
นี่ครับ หลักร้อยเอาสี่มาใส่
ครับ
กับสามมาใส่เตีย
ครับผม
เป็นสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็ สามศูนย์เจ็ดช่างคม
ครับ
เอาช่างคมมาจับศูนย์ห้าใส่บ่มักบ่งวนศูนย์ห้า
มันดังเนี่ยผมบ่ค่อยมักเลขดัง
แม่นบ่
บอกตรงๆเลย
<laughs>
<laughs> แต่ดังเนี่ยผมบ่ค่อยอย่างนี้มันว่ามัน หากันบ่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้ามันดังเนี่ย
งวดดีดังตัวเด็กช่างคมงวดนี้เอาคิดว่าเนี่ย
หนึ่งเจ็ดนี่แล้วผมว่า
แม่นบ่
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ครับคู่ดีเลย
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งห้า
ครับศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้า
ครับ
นี่ครับผมเนาะสังคมว่า มักแห้งๆก็คือโค้งสุดท้ายขึ้นหนึ่งเจ็ดที่ครับผม
ครับผม
นี่ครับ ชุดสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเน้นนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับผมเนาะโค้งสุดท้ายครับผมครั้งแรกผมไปทายช่างคมครับผมเนาะมือเลขออกครับผมช่างคมเน้นที่ศูนย์หกศูนย์ห้าครับผมเนาะ
ครับผม
นี่ครับ หวังวางงวดนี้เนาะช่างคมเนาะคนจะเขางวดที่สี่เนาะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าเขามาแล้วสามงวดติดต่อกันครับผม
ถ้า ถ้ามันติ ถ้ามันได้ไปลองไปต่อล่ะ
แมนบ่
คือเฮี้ยนหมดมัด
อืมแมนอยู่เมื่อก่อนนี่
ผมคิดว่าจะไปคือเฮี้ยนหมดมัดเลย
เห็นนมดเขาบ่อยมากนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ กับเพี้ยนเบาเถาเนาะเขาเขาบ่อยเด้ดูหัน
ครับผม
นี่ครับ มาตามเลขช่างคมครับผมเนาะพอดีช่างคมมาบางครับผมก็เลยมาทายให้ เอฟ ที่ทางช่องแบงครับผม
ครับผม
พอดีพอช่างคมมาเฮ็ดเฮียนอยู่แถวบางผมครับผม นี่ครับเอา ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะเลขพอช่างคมงวดนี้ครับ บนเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งครับผมเนาะบนเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งครับ นี่ครับผมเนาะ เด่นศูนย์รองหนึ่งครับ เลขติดครับห้าหกเจ็ดนะครับเลขติดครับห้าหกเจ็ดครับนี่ครับผมโทรศัพท์ช่างคมเขาพอดีครับผมเนาะ นี่ครับ จับคู่ครับศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งหก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ข่อยอยู่เฮียนเจ้า
นี่ครับแล้วก็ หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกผมไปทายช่างคมครับผมเนาะช่างคมเน้นที่ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับ แต่ว่าโค้งสุดท้ายครับผมเนาะช่างคมวาครับผมนี่ครับชอบหนึ่งเจ็ดมากงวดนี้นะครับชอบหนึ่งเจ็ดมากงวดนี้นะครับแล้วก็ชุดสามตัวนะครับของสุดท้ายครับเน้นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขฝันครับ
เฮียนเจ้า เดี๋ยวแล้วข่อยย่างไปหา
เจ็ดหนึ่งสี่ครับผมเนาะเลขความฝันครับเจ็ดหนึ่งสี่ซึ่งตรงกับเลขคำนวณของช่างคมครับผมนี่ครับ เจ็ดหนึ่งสี่อันนี้สี่หนึ่งเจ็ดครับผม นี่ครับ ช่างคมใครโทรมาช่างคม
แฟนครับ
อ๋อนึกว่าแม่หมูโทรมานี่ครับผมเนาะ
เออ
นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับผมเนาะ
ไม่ยัง
มันตามเลขช่างคมให้โค้งสุดท้ายเพราะว่ามื้ออื่นนี้ครับผมเนาะเลขออกแล้วนะครับพรุ่งนี้เลขออกแล้วนะครับผมเนาะกา
เออ
ให้ทุกคนครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะเลขช่างคมก็ถือว่าช่วงนี้เข้าบ่อยมากครับผมเลขช่างคมช่วงนี้เข้ามาแล้วสามงวดติดต่อกันนะครับศูนย์หก เก้าสี่เข้าบนล่างนะครับแล้วก็งวดถัดมาครับผมหกสองตรงๆครับแล้วก็งวดที่แล้วครับให้เก้าห้าเลขออกห้าเก้าก็ถือว่าเขาครับผมเนาะเพราะว่าช่างคมให้บนล่างกลับด้วยจะเป็นช่างคม
ครับผม
นี่ครับบนล่างกลับด้วยนะครับเลขช่างคมครับผมเนาะ นี่ครับ
บ่กลับบ่ได้หรอครับ
มันบอกช่างคม
ต้องกลับ ต้องกลับ
อืม
อืม
นี่ครับเลขช่างคมนะครับผม พอสั่งขึ้นมาหนึ่งเก็บคงสุดท้าย
ตัวนี้ผมเกินไปแต่มือแรกแล้วนี่
แมนบอ
ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเคยเที่ยวนะ
อ๋อ
ผมจะเอาแต่ทางเที่ยวดิ
ครับ
ทางไหนเที่ยวดีผมเอาเลย
<laughs>
<laughs> เล่าคือกัน
อืม
เล่าแต่เที่ยวดีผมก็เอา
เหล็กเล่าเมื่อคืนนี่
ครับ
ผมได้อยู่ช่างคมเมื่อคืนนี่หลุดหนึ่งเมื่อคืนนี่ครับผมหลุดหนึ่ง
อ่า อ๋อ เลข วินผมมันมาน้ำกันเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าอ๋อ
ครับเมื่อคืน
ออกเมื่อคืนออกเลยเล่าออกแปดเก้า
ครับ
หนึ่งเก้าครับผมเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม
เก้ามาเป็นขโยงเลย
แมนครับเหมือนกับเก้าสองเก้าสองเก้าหกเหมือนเนาะ
ครับ
กลับมาแปดเก้าหนึ่งเก้าครับผม
ผมก็มาเก้าอยู่ผมก็บอก เอฟ ซี ว่าให้รูดเก้า
หลุดเก่าเนาะครับเนาะถ้าหลุดเก่าได้บนล่างนะครับเนาะหลุดกลางถ้าหลุดเก่าครับผมเนาะเหล็กเล่าครับผม
ครับ ครับ วันพุธนี่เด้จิวันพุธนี่ก็เก้าอีกนี่วันพุธ
ถูกบนล่างนะ แมนบอ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเขียนเหล็กเล่ามาให้ก่อน
ลาวเด้ ลาว
ครับผมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมจะเอาเลขเล่ามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม ให้ช่างคมเขียนให้ครับ เลขลาวนะครับแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เอาพอสั่งเขียนเลยนะครับ เลขลาวครับผมเนาะ เผื่อมี เอฟ ซี ทางช่องสนใจครับผมเลขลาวของช่างคมนะครับ เลขลาวของช่างคม ตำลาวครับผม เลขลาว วันที่สิบหกนะช่างคมเนาะ
ครับ
เพราะว่าเลขออกสิบหกครับผมตรงกับเลขไทยครับผมเนาะเลขลาว
รุ่นสองอย่างเลยครับ
<laughs>
มาไทยต้องไปลาวน้ำละมือวันพุธนี่
ครับ เลขติดสี่ห้าหก นี่ครับ เลข เลขลาวครับส่วนฝั่งนี้ครับผมเนาะ เลขไทยครับผมนี่ครับ รัฐบาลไทยครับ หกศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งสี่ที่ช่างคม
ครับผม
เอาก็เอาหนึ่งสี่ช่างเออเจ็ดหนึ่งสี่มาจะใส่ช่างคมเจ็ดหนึ่งสี่
เลขฝันเด้ครับ
เห็นบ่
ครับผม
นี่บ่
ครับผม
อ๋อนี่ครับผมเนาะเจ็ดหนึ่งสี่ครับผมเนาะ
เลยเอาเลขฝันลงนำไปเลย
ครับผม
อ่ามันมีสโลแกนอยู่เนาะ
<laughs> แมนแมนแมน นี่ครับ
<laughs> เดี๋ยวที่ว่ามันดีคือกัน สิบหกคือกันเด้
แมนแมนครับผมเนาะสิบหกคือกันเลย
ครับผม วิ่งศูนย์รองเก้า
เน้นศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า
ครับผม
เอา มาแคปหน้าจอเอาทั้งไทยครับผมเนาะแล้วก็รัฐบาลลาวครับผมเนาะรัฐบาลไทยรัฐบาลลาว
ครับ ครับผม
<laughs> เอานี่ครับผมเนาะมาแคปหน้าจอเอาครับผม
อ่า คือกันล่ะครับ
นั่นบ่
คือกัน
อันนี้
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งอันนี้เก้ากับศูนย์อันนี้ห้าหกเจ็ดอันนี้สี่ห้าหก
ครับผม ก็เลขเดียวกันล่ะครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
อ๋อครับผม
ครับ
นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ขอบคุณครับคุณผู้ชมของผมครับ
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ